ไครอยู่เฮือนอยู่บ่นี่ฮะบ่อยู่บ่เอออยู่บ่บ่ฮับใช่แม่แม่วิสาเรามีคนอยู่อยู่มั้งเปี่องวเปี่ยงบ่อยู่อยู่ ไปจิตเเออจับทาองกางเออนี่นี่นี่จับไปสิจับไปสิวิ่เห็นไหนนี่จับกางนี่อ่าจับพี่โอเคไปไปมาพี่ลงมาหนึ่งเออ ลงลินลื่อยหลายวันบ่เว้นวางบนทางเที่ยวเปียกเปื้อนเนาะหลายแท้แต่ขี้ดมแม่ดีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ3 3มื้ออ่ะหยุด4มื้อตกเนาะโอ้ยเอาบาดนี้จังได๋ทางนี้ก็คืนปั๊มเ็ขี้โมกันอยู่บาดนี้เนาะอ้สดีมาสดีป้าลุงดูสดีตาย่าอยู่อถ่ายคลิปเด้น่ะพอถ่ายคลิปเด้ะด แต่ยิ่งหวานเด้อยี่หวานเด้อะฮะแต่ยังน้อยนี่จะพอว่าพอถทาคลิปนี่เว้ยดูจ้าเลยเปลี่ยนไปได้เลยพี่น้องเนาะเปลี่ยนไปได้เลยตะกี้นี่เป็นนับเป็นนี่อันนี้เปลี่ยนมาเนาะพอดนะบัตรอยางนี้เสียงเพสเลยพอดไปโอ้ยคักเอละไวนี่มือนะล่ะมื่อนี้ขึ้นแต่ใส่บาตกับเพื่อนมาดมพี่น้องเนาะ เอาเข้าลงไปรถเห็นเพะเอสาเนาะพี่น้องพี่น้อาหลังจากขึ้นแต่สบายยาดน้ำนะครลงมาทางบ้านพ่นสมเด้อมือนิเด้อใหนทางมาตาเองก็ขอการพักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบัสสุขสู่คนพี่น้องเลยพออยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะหรือว่าทางต่างประเทศนําพี่น้องเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบอตาบอลเฮาคือเนะก,กาเนาะกาเมื่อนี้ที่บอตาลงมาทาั้งบ้านพลนสิมก็มได้รับนาะที่เป็นสะพานบุญนะครับทางาพ่อเนะอาะป่ยยัยใจดีใจบุญเพื่อนอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะเพิ่อนก็อยู่ทางต่างประเทศเนแหละเนาะทางสหรัฐอเมริกาพี่น้องเลยเดี๋ยวเพิ่นกับบมีจุดประสงค์อ,อเสืองน้ำดอกเมื่อนั้นเพิ่นเห็นบอตาลงมาถ่ายคลิปกับบาวจิต ไม่ห nice. so mm ้างลูกซองนั่นแหละเอื้อเลืองเนาะเอื้อเลืองเพราะฉันขึ้นนั่งใสอยู่เฮือนเอจิตนั่นแหละเด็กซีหล่าคนค่ะถามกันเข้ามาพี่น้องเลยเนาะบางคนเป็นกามินเข้ามาอยู่พี่น้องกันได้แท้เพราะฉันสองคนนี่คือกันก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะกับพี่น้องคนแรกแต่แต่ว่าบบฮู้ว่าพี่น้องกิงคิงหรือว่าพี่น้องนี่นี่แต่ว่าเอื้อจิตเราก็ว่าเพคนเอื้นในน้ำเอื้อยวราะฉันเนาะเพคนมาเพคนเป็นโมกัน โปรู้จักกันพี่น้องเลยแต่ว่าคือกันโยแต่เป็นพี่เป็นน้องกันลีไรกันโบแปลกดอกพี่น้องเนาะคือกันก็ได้แต่ว่ามือนั่นเนาะอ่าผู้ดีพอคนเห็นพี่น้องเลยทางลูกอ่าของสาวเรืออะลรเนาะน้องคนที่ยังนอยอยู่สองคนพี่น้องเลยคนก็เลยกระบะเนาะกระบะก็เลยให้บอตานี่เป็นสะพานบุญไฮเด้อร์บริษัทเนาะพอน้องๆคน อพอครอบครัวเพื่อนนั่นแหละมีอยู่มีกินเนาะอ่ามันอาจจะอ่าจังไรบอปลายสำหรับทั้งเพื่อนปนใดเพิ่นา <c oughs> มาเล็กๆ,ๆน้อยๆอยู่แล้เนาะแต่อ่าหพราะวผู้ที่บมมีอ่าหรือทางเอื้อเหลืองหรือว่าทางคอตานีก่ก็ว่าลายอยู่ได้พี่น้องเนาะอ่าไปสหาได้เพาะมันคอยพี่น้องเลยแต่มีแต่ว่า ขอโมกขอบใจขอบุญขอบุญทางพ่อคนหลายๆเด้อเนาะที่ไปเนื้เอเสียใจทางพ่อตาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนะาะแต่พอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเนะาะให้มาสำแดงท่านมาสำแดงกั๊กขึ้นไปหาพอ่อร้อยเทา่าพันเทา่าพี่น้องเลยแต่พอให้มีความสุขหลายๆเด้อเนาะพอให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดมาเบียนพอให้มีคนห,นะหกคนแพงพี่นะ้องเลยสาธุเนาะไปอย่ากูว่า น้อยหรือลายทำใดก็ไปเบิ้งกันเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปมอบให้กับเอื้อยเหลืองเราอ่าเดี๋ยวนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าพบดทังนี้ก็บลูกข้าวโนเยอะข้โรนเยอ่าบุบเป็นยันยันนะพ่อพ่อบอกเอฟซีดอกพี่น้องเนาะว่าทอใดยังน้อยเพื่อนชีอ่าบอตามไปเบิ้งน้ำเนาะเอาไปโหลดไปเลยเนี่ยฮะบัตรนี่เพื่อพอไปเลยเด้อบัตรเช็ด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 บัตรใช้เบอร์ละนมนะยังอยู่เนาะ ตัวนึงกับบูกิงเขาพื้นเบาฝนเบิกนี่อาวเดอมาแชร์ได้ไหมลงที่ไนแชร์เอิไหน่ออมาจีแทงตาห่นไงกงโกอยู่นี่เหรอไอเาโดนให้ปวกตนี่แล้วตาเมาเนาะเบเบาเยดนโดนนี่พอมออโมดอโบดอ้อได้ปลุลุงฝนเบิกอยู่นี่ฝนว่าโอ้ยนาะอ่าน้อยน้อ่ฉันือดื้อแทบเล ตื่นนอนนอนมนันอำนวจกันไปออกมาจังหวัดกลางไอเามาตื่นวา,ออางดูมดไปทุกานพ่าตาเองกบ็ไปโทรนัดโทรแน่กับเราได้พี่น้องเนาะเราอยู่บ่หรือบ่อย,ยู่ก็ไ่จักมีแต่เด็บไปขอ,อหน้าชิโยเพื่อนนี่รักเลยสิผมไปใช่อดอกเนาะมือหนีมือห้องเขาถ<อ>ึงจังวัดตะวาหรือว,วอ่ายังลงตอนเที่ยงอยูอว่ว่าเด้อเนาะมัน12โมงได้นี่กะ บ <c ười> uh, a, oh. ่มีบ่มีผู้อยู่แล้วพี่น้องเลยเนาะนี่กันเปลือยงามตะมอมอยู่โอ้โหเป็นไปอยู่มนอื่นแต่บ่อปตากับ่จักน้ำพื้นเด้อตัวนี้ด้วยจังใดก็คือบ่ได้เห็นผู้ใดเหวโดนละตัวเราลไปลงมาทางนี้ก็โดนต่ำแล้วพี่น้องเนาะเพื่อนในอุตอุซา เพื่อนผู้ชมทั้งนี้ลูกนอกลุงน้อยเดี๋ยวเรากลับมาอยู่พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บิดผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็สดสวยให้พอได้อยู่ได้กินอ่าเพิ่นกฮู้เห็นแล้วล่ะนะว่าจะได้จังได๋แล้วกเพิ่นกได้เนาะก็บ่ได้อมีผู้ใหญ่มอบงานให้ทางนี้ก็บ่ได้ลงมาพี่น้องจนมื้อนี้กนีแหละอ่าลงเอาเงินมาให้เรื่องเพิ่นพี่น้องเนาะก็บ่แม่นอืดอกเงินพี่น้องเอ้ย พอเพื่อน่าเอาเนาะอ่าหยวดไหนเพื่อนแน่จ้ะพอเพื่อนได้อยู่ได้กินดินจัดสรรพี่น้องเนาะโอ้ยได้มีเงินมีคำซื้อไว้แค่นี้ต่อน้ำงามได้พี่น้องน้ำงามปูม,มันอ่าปดานหุ่นทางดีผมมันไง

อยู่มบนอก่กปรปตุ้อันมอมมีเจ้แต่เราเอ,าเอา้จิตเราบอกคอยไปใช้ดอกพี่น้องพอกกเราเห็ดเครื่องขายเลยมูอนี่นั่นขายเท่าไ,ไหร่เออเนาะคือโบเห็นผู้ใดพี่น้องเอยมือนี้ร่านมาแาานนม<า>่่วานียางั้นก็ดังแท้

น่าน่าน่าไหนแมวมีผมไหมโอ้โดดโหับนอฝนตกบนหินบอ <c oughs> เออปืนปืนปืนน อันนี้อะไไม่เห็นน,น,นะน้ำมุขขี่หลังพอีเสร็จไเป็นวัดเด่กนะพี่น้องเนาะจิตวัดน้ำเม่พอไม,ม่แล้กแม่เม่นนเป็นวัดบ่มีไผ่ฮับนาะพี่น้องโทสาบสายบ่มีผู้ได้ฮับเบักเดี๋ยวชิลน่งอื่นมึงก็เนมาฝนตบหลอนนอนอุ่นชุยช่ยยวยอีวีดัะอึบเอยลงก่อนให้เราเนะาะบ้าตก มีใครอยู่เพื่อนอยู่บ่น,นี่ฮะบอ่อยู่บ่อบเอออยู่บ่บ่ฮับใช่แม่แม่วิสาเรามีคนอยู่อยู่นมั้งเอีองวู้เอีองบ่อยู่เนอะ Rồi. Mày chết. mà không thì đó nó không xe vô. Rồi, thôi nhà nó. Rồi. ăn tấm mâm vô nhục nào nhục nhục đường nó nhai vòn leo nhục chắc nhục nào nó. Cứ bơi nhục nhục vào. nhục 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 thì nhục con nhục mà nhục và nhục nà nhục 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 lại nhục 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 เดี๋ยวสิออกไปถ่ายที่ข้างนอกกุละพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นมาเดี๋ยวสิโทรเพิ่นหลังแต่วันนี้แกให้เพิ่นแล่นออกไปหาบ่อท่านกระปุ้นกระปดกุละพี่น้องเอ้ยอาปัดกินเข่าก่อนเพิ่นเคยยู้เหรอเยนอเพิ่นไปไหว้ท่านไปเลยแน่นอนเจ้าเยนอเพิ่นอยู่แถววัดเลยก็เลยสิออกไปนอกไปถ่ายแถววัดเจ๊ยังกุละ ยังบาดง,งงงงเงียมอยู่บาดป้าทูบาดใส่ชูมาเออใส่เสื้อหมูมาเลยอคัดบาดนี่ผู้เอฟซ่าอยู่ผู้อยู่พื้นผุดบาดนในผู้ทักคลีบาดน,นี่ไปพอไปป้าไเลยไปเลยไปเลยไปี่น้องเนาะเดี๋ยวบอตาสิออกไปถ่าอ่าอยู่พูแล่พวาวัดอยู่ในบ้านพนพี่น้องเนาะอยู่ทางเข้ามาพุน่นบอตาสิออกไปทางนั้น ว่าถามแม่อุตส่าห์แล้วว่าอยู่ๆว่าซั่นแต่ว่าเข้าไปเอิ้นบ่ทรงดอกแล้วก็มาเฮาแซวอยู่อ่าเดี๋ยวสิอ่าโทถามอจิต่ล่ะว่าเอาบ่แม่นแม่นลเนาะอจิตแม่น้องลิงๆโทรกับเพิ่นบ่ับพี่น้องเนาะแม่นว่าลงไปวัดเพิ่นยังเทศยังหยังยังบ่ได้ยินนะแต่ว่านีก็สิบอกนอจิตลแหละอเ เกิดไปแต่งอกอยู่น hey. ี่ฝนตกลิ้นพี่น้องเนาะใครในแต่บตกช่วงเศร้าจะตกช่วงเศร้าเพราะเฮงใส่บาทหยาดหนามเนีงยไกทำหลับห่าเด้ ก็มาเห็นกันน้องปูปลาน้องเลยน้องปูปลาก็เห็นสาวมกราวันบอกเลยคือว่าสาวนวลนี่แหละพี่น้องเลยมาถ่ายคลิปคือว่าถามเรื่องขายรดขายลางว่าเนาะตาสิดายทางพอเิ่นซื้อให้รับัดขายโอ้ยก็คือว่าแหละอันนี้ตาก็บ่ะฮูเนาะ่าน้องเป็นนิเวียกจำเป็นอย่างด้วยเป็นไ้เแต่ว่าจากพี่เบิงโดยรวม กน้อยพี่น,อน้องเนาะกำลังอยากลินกำลังอยากคู่อยากเห็นกำลังนู่นนี่นั่นพี่น,อน้องเนาะคำกำแก้วมีผูซอยแนะนำมีผูซอยสี่ทางเห็ดยังกระเห็ดก็ถายคิดว่าได้ก็ถ่ายได้ขายไปแล้วเนี่เอาคืนบ่ได้ด้พี่น,อน้องเนาะคืนก็ยากได้ อนทั่วไปอยากเอาคืนหมูก็ต้องขายคืนขายคืนกับหมูก็บวกขายอีกราคาเก่าเนาะบที่แหละพี่น้องเว้ยแต่พอหูว่านังสอบนังซื้อมันอย่างมันเปิดไปเอาแล้วปอบ่ายปิ้วมันตอนนะแต่ป้ายนั้นพถ้าพาไปยิงแล้วตอนน้อเนาะพาพาคุมเปิดไปไปเอาแหละวัดอายุตัวหน้านี่แหละพี่น้องเนาะแรื่งว่าไอ้จิีพื้นชิมาใช้อยู่นี่ พอไอจี๊ดไอเหลืองนั้นเพิ้ลหมักไปน้ำกัดดอกพี่น้องเมื่อนี้น่าจะบ่อใบดอกหาน้ำมันน้ำมันเพราะว่าเป็นมือใส่บาอเป็นมือวันศิลพี่น้องเลยยันเพิ่นกะลงวัดลงวาอยู่จังไรลงสังคมหอกรขสกระศากันนะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ออกไปถ่ายเปิ้นอยู่ห่านก็พูดหุดและวยันแลาวแล้วเปิ้นที่โทรกลับโทรยังอ่าน้อมินี่เปิ้นไป นั่นก็ไปวัดพระาธาตุอินหังก่อนพี่น้องเลยวันเกบอบไก่บบก,กันปดได้หรอะเนาะตัดภาพมาอีกปนี้กายู่พระาธาตุอินหังดเด้อพี่น้องเด้อออกมาอ่ะแววัดพระาธาตุอินหังก่อนพี่น้องเลยเออไหนฮะ Này, mình này, khá như thép bạn Khá như thép này thép. Chết rồi Chết Phải chấp luôn Phải <laughs> ừ, chấp luôn Và Thu Hà Ơi chít nó Thu Hà Ơi chít phân cấp bộ học gì đâu này ta đúc xào Mà đi con vô Xong nó mở tù Phần pháy à Pháy à Pháy à Cháu phần như phần ấy ấy ừ bài leo bên bài leo bài leo Ô, oh, bà này phải thu phần trăm rồi bà này mát em đi Ê. à mẹ phần nhang à cái thăm tôi lạ vì đằng nọ à. tôi sao ấy tôi sao ấy mình ấy tôi chạy đâu tôi chạy đâu มื่นี้ก็เป็นมือวันศิลนะพี่น้องเนาะมือวันศินใหญ่อ่าก็กูคนก็โวนมาหลายอยู่เนาะแต่ว่าทยอยเมื่อนําแล้วก็มีพี่น้องบางคนก็ช่วงแงๆพุ่นแหละพี่น้องเนาะเปิจังสิอากาบมาไว้นนี้กําลังบ่ายโมงไสอฮะไสไไปนะบ่ายางบ่

<coughs> <coughs> một rồi. Bài, bài, bài Ở, nhà má vôi thì một bát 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 mọi người bát mọi người bát mọi đi bài. Bài. Bài, bài. Bài.

ไปแม่จุ้งยังปะไปไปยังจพังนั่นเออไปโอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มอ้ยเออเออดื้อนะออจิ้มกนตีเอคือเออเออยาลงดิ่สาวค้างเงี ย่อยือ้ังช่วงด้อย่อ้นอจางสูวงด้อเออเออจับทางกลางเออนี่นี่นีจับไปสิจับไปสิไม่เห็นไหนนี่นี่จับกลางนี่จับพี่โอเคไปไปพี่ลงมาหนึ่งเอออ้ ตอเยทานเป็นคเปนตัวดียนาเนัเราบน้เป็นจบบนียเราเปนตัมาทำมาจากใครกไปาครเปลี่ยนไหวเาไนะอยากจะยืนท่าไปเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันไปเออยืนทาเด้อเออพักกันกงขันจ้องยืนท่าคนไปไหวถ่านแล้วเังกงอะไรกัน À, cô mặc dù mặc dù mặc dù mẹ dù nó dù mặc đi mặc dù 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 mẹ dù mặc dù mặc mẹ mặc dù mặc Bóc. Đi, mẹ đi lều lê nít bài sai bài nít nhà hai nhai bài hát thuyền xa mặt thủ xa nhiêu thuyền bao nhiêu thuyền bao nhiêu thuyền kinh nhiêu thuyền bao nhiêu

บายเอากูาาบายๆอืมมา,อ,าอยู่มาสิงโลกแทนหูแทนนึงบาจะทูชาดูทมชาดูมือไล้ป,ปะเอ่อเนาะเกยจิตกับบอตอพีนอาเนาะสรุปมื้อนี้ก็บ่าโม่ะอาพิดบางเอาไว้มื้อนาอ่าโรกมหาเราไม่พี่รองเนาะอยู่ ไปนำบอดทางใดนได้พี่น้องเนาะนำคนอ่ะเพิ่อนโมยู่กับบอเป็นยังพี่น้องเ้ยเนาะเอาไว้มือหนาสีดงไม้เพิ่อนไม้พี่น้องเนาะมีแต่ว่าทาเบิ่งทาส้มต้องกันเด้อพี่น้องเด้อว่ดสีลายพี่น้อยทำได้เนาะแต่ว่าบอกสิโบตื่นเต้นเนาะหน้อยผู้เจ้าของเพิ่นเห็นคลิปนี่บอไหวเพื่อนอะไรเนาะเพื่อนโบตุนเต้นแล้วมามามาเอาเถอ ไปพูดบอโอเคจะไป้องสบายดีเด้อไป้องเด้อบายบาย